4 วัน รับวัคซีนโควิดม.33 กว่า 1.7 แสนคน โฆษกกระทรวงแรงงาน แจ้งปิดระบบชั่วคราวปรับยอดขอฉีด เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นำคณะไปตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนบริษัทโรงงานฟุตบอลไทย สปอร์ตติ้งกู๊ด จำกัด ถนนฉลองกรุง ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครเขตพื้นที่ 10 มีศักยภาพการฉีดวันละ 1,000 คน มีทีมแพทย์พยาบาลเภสัชกรจากโรงพยาบาลนวมินทร์ 1 เป็นผู้ดำเนินการ นายสุชาติเปิดเผยว่าการตรวจเยี่ยมจุดฉีดวัคซีนผู้ประกันตนม.33 ครั้งนี้ เพื่อติดตามความคืบหน้าการให้บริการฉีดวัคซีน ซึ่งจากผลการดำเนินการ 4 วันที่ผ่านมา มีผู้มาฉีดวัคซีนจำนวน 174,193 คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 87.09 จากเป้าหมายที่ตั้งไว้วันละ 50,000 คน 4 วันจะต้องฉีดได้ 200,000 คน การฉีดวัคซีนผู้ประกันตนมาตรา 33 รัฐบาลและกระทรวงแรงงานมีความตั้งใจที่จะลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในสถานประกอบการ เพื่อให้กิจการต่างๆสามารถดำเนินต่อไปได้ นายสุชาติกล่าว ด้านนางเทียนรัตน์นวมะวัฒน์โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมืองกล่าวถึงกรณีสปส.จำเป็นต้องปิดระบบการให้บริการฉีดวัคซีนแก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ทั้ง 45 จุดทั่วประเทศทั่วกรุงเทพเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายนและจะเปิดให้บริการใหม่ในวันที่ 28 มิถุนายนว่าเพื่อปรับปรุงระบบการให้บริการทั้งนี้เนื่องจากพบว่าตลอดช่วงที่ให้บริการมาเป็นเวลา 4 วันพบปัญหาอุปสรรคในการให้บริการ 1. เพราะว่าตัวเลขผู้ประกันตนที่สถานประกอบการหรือนายจ้างส่งให้สปส.กับจำนวนผู้ประกันตนที่เข้าไปรับบริการไม่ตรงกันเช่น ส่งชื่อไป 1,000 แต่ไปฉีดจริงหลักร้อยคน นางเคียนรัตน์กล่าวว่า 2. เนื่องจากจุดให้บริการบางแห่งเป็นพื้นที่ภายนอกอาคารไม่มีระบบปรับอากาศประกอบกับในระหว่างให้บริการอากาศร้อนทำให้ผู้ที่ไปรอฉีดวัคซีนความดันสูงอีกทั้งยังมีฝนตกและลมกระโชกแรงในบางเวลา ทำให้ต้องยุติการฉีดซึ่งทำให้การบริการยิ่งล่าช้า ดังนั้นจากปัญหาทั้งสองเรื่องนี้จึงได้พิจารณาและขอปิดการให้บริการชั่วคราวเพื่อให้จัดหาสถานที่ใหม่เป็นอาคารที่มีระบบปรับอากาศอีกทั้งต้องให้สถานประกอบการและสปส.ได้ทบทวนจำนวนผู้ประกันตนที่จะขอรับวัคซีนจริงเพื่อให้การบริการที่จะเปิดใหม่ดำเนินการไปอย่างราบรื่นและสะดวกสบายแก่ผู้เข้าใช้บริการ